คุ้ม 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 เพียงแค่ท่านซื้อเครื่องเจียร์สายอ่อน OSUKA ของแถมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นของท่านทันที เครื่องเจียร์สายอ่อน OSUKA ปรับรอบได้ หก ระดับ กำลังไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ ความเร็วรอบหมุน หนึ่งพัน ถึง สามหมื่นสองพัน รอบต่อนาที ของแถมชิ้นที่หนึ่ง ใบตัดมินิที่แถมมาให้มีขนาดกระทัดรัด ขัดตัดเจียรวดเร็วง่ายๆ ต่อด้วยของแถมชิ้นที่สอง หัวแปรง trimmer ที่สามารถประกอบและใช้งานได้ทันที วัสดุแข็งแรงต่อการกดได้อย่างดี และแถมชิ้นที่สาม ที่ลับโซ่ ครอบคลุมไปถึงคนตัดไม้ ไม่ว่าจะโซ่บินไม่คม ก็สามารถลับคมได้ หากท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ